อันนี้คือถ้าข้าวมันติดใช่ไหมคะ เราต้องลงไป
ต้องโรยตัว
หลุมเทเมล็ดข้าวลึก1เมตร50เซนติเมตรไม่มีพื้นที่ให้คนลงไปทำความสะอาดหรือแก้ไขหากเครื่องขัดข้องชำรุดคือหนึ่งในปัญหาของเครื่องคัดทำความสะอาดเมล็ดพันธุ์ข้าวโดยกรมการข้าวจะซื้อให้กับศูนย์ข้าวชุมชนทั่วประเทศยืมใช้200ชุด งบประมาณกว่า50ล้านบาทหรือเครื่องละ 250,000 บาทแต่เอกชนที่ชนะการประกวดราคาเพราะเสนอราคาต่ำสุด33ล้านบาทหรือเครื่องละ 165,000 บาท เครื่องนี้เป็นของศูนย์ข้าวชุมชนบ้านบึงไทยตำบลท่าลาดขาวอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมามีสภาพอย่างที่เห็นชาวนาบอกว่าใช้งานไม่ได้จริงจึงปล่อยทิ้งหลังติดตั้งและทดสอบเครื่องแล้วเสร็จเมื่อปี 2563 พวกเขาเสียดายงบประมาณจัดซื้อและเสียดายเงิน 50,000 บาทที่กลุ่มใช้สร้างโรงเรือนติดตั้งเครื่องแต่ไม่ได้ใช้ประโยชน์
คือความรู้สึกก็เสียความรู้สึกดีกว่าครับตอนนี้คือได้ของมาแล้วใช้ไม่ได้ ก็คืออย่างไงล่ะเราได้ของมาแล้วล่ะในลักษณะของโครงการเราก็ได้เต็มร้อยแล้วแต่พอเอาลงมาแล้วมันใช้งานไม่ได้ ตามที่เป้าหมายที่เราวางไว้ ก็ไม่รู้จะ ถ้าหน่วยงานก็คือตอนนี้ก็ว่าจะทำเรื่องส่งคืน ส่งคืนทีนี้ ทางศูนย์ก็บอกว่า ส่งคืนแล้วก็จะได้เครื่องใหม่มาคงเป็นไปไม่ได้เพราะได้ไปแล้วใน เขาเรียกว่าอะไรในระบบได้ไปแล้ว
2 ปีที่ผ่านมาชาวนาขอให้แก้ไขปรับปรุงเครื่องแต่ถูกปฏิเสธจึงตัดสินใจกลับมาใช้เครื่องที่กรมส่งเสริมการเกษตรเคยจัดซื้อให้เมื่อ10 ปีก่อนยังใช้งานได้ดี ปัญหาที่เกิดขึ้นทำให้มีการสำรวจเครื่องคัดเมล็ดข้าวส่วนใหญ่จัดส่งมาที่ศูนย์ข้าวในภาคอีสานชาวนาบอกว่าใช้งานไม่ได้จริงจึงร้องเรียนให้ปปช.ตรวจสอบเพราะหากเปรียบเทียบกับเครื่องที่กลุ่มชาวนาจัดซื้อเองในราคาเกือบ 200,000 บาทจะได้เครื่องที่มีคุณภาพอย่างแน่นอน
ท่านอธิบดีท่านใหม่เข้ามาเราก็มีโอกาสได้คุยกับท่านเราก็เลยบอกว่า ปัญหามันเกิดอย่างนี้แล้ว ผมต้องทำยังไงแล้วกรมจะแก้ไขให้ผมยังไง ทีนี้ท่านก็เลยบอกว่าท่าน ต้องว่าไปตามผิด ท่านก็บอกว่า ลูกน้องท่าน อยู่ในนี้ต้องมีการสอบวินัย ต้องดำเนินการตามกฎหมาย
ThaiPBS ได้รับข้อมูลจากกรมการข้าวกรณีเรื่องร้องเรียนจัดส่งเครื่องคัดทำความสะอาดเมล็ดพันธุ์ข้าวไม่ได้มาตรฐานผลสอบข้อเท็จจริงพบว่าเรื่องมีมูลและเตรียมพิจารณาตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรงข้าราชการที่เกี่ยวข้อง ขณะที่กลุ่มศูนย์ข้าวชุมชนเรียกร้องให้ปปช.เร่งตรวจสอบว่ามีการทุจริตหรือไม่เนื่องจากมองว่าการจัดซื้อเครื่องลักษณะนี้อาจมีการเอื้อผลประโยชน์ให้คนบางกลุ่มไพฑูรย์ ธุรพันธ์ ThaiPBS รายงาน